ความหย่อนคล้อยตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะจางหายไปด้วยน้อง Beyond hifu ตัวดีตัวเด็ดประจำ BabyFace Clinic พี่หมอมีเทคนิคการยิงยังไงให้คนไข้สวยคะ
เราก็ต้องวิเคราะห์หน้าคนไข้นะคะ บางคนมีเนื้อแก้มเยอะไขมันเยอะ เราก็ต้องเน้นในการยิงหัวที่กำจัดไขมัน บางคนมีความหย่อนคล้อยเยอะ เราก็ต้องใช้หัวที่เน้นเรื่องการ lifting ยกกระชับค่ะ
กว่าจะพูดมาได้แบบนี้นี่ก็ต้องอาศัยประสบการณ์สั่งสม
ใช่ก็คือทำมาเยอะมาก
แล้วแบบมีความสุขไหมแบบเวลาเฮ้ยเจอเคส follow up โหคนไข้สวยขึ้น
โอ้ยความสุขสิ คือความสุข
Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแปลกใช่ไหมคะ ก็วันนี้ก็มาเจอพี่หมอท่านอน <laughs> จะเป็นวันที่มีความสุขวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดูแลผิวหน้าเสมือนที่เราได้ดูแลหน้าคนไข้แล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ วี ไอ พี ของเรานะคะ คุณหมออุ้มนะคะ ก็วันนี้พี่หมออุ้มนะคะ จะมาช่วยหมอพายกกระชับปรับรูปหน้านะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มมีความหย่อนคล้อยเล็กๆ ที่เราไม่ต้องการนะคะ ความหย่อนคล้อยตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะจางหายไปด้วยน้อง Beyond hifu ตัวดีตัวเด็ดประจำ BabyFace Clinic ก็เราก็จะเริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งขวา
วี ไอ พี มากก็คือ
ทาเจลให้เอง
ทาเจลให้เอง
ใดๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือพี่หมอก็คืออดทนเก่ง วันนี้ไม่ได้ยิงเอง แต่ก็ยัง challenge ด้วยการไม่แปะยาชา จะบอกว่าแปะยาชาจะช่วยบรรเทาความรู้สึกได้นะคะสำหรับการทำ Beyond hifu เนอะเพราะว่าคลื่นพลังงานเป็นคลื่น High Intensity Focus Ultrasound ก็คือจะลงลึกถึงชั้นถึงพริกถึงขิง เพราะฉะนั้นเนี่ยยาชาก็จะช่วยลดบั่นทอนความรู้สึกได้ พี่หมอก็จะแนะนำว่าให้มาร์กยาชาก่อนทำหัตถการนะคะ จะได้สวยแบบสบายนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเสพติดความเจ็บปวด เราก็จะมาจัดกันเลยนะคะ
ได้เลย
โอเค ทุกคนมาชมความปังกันเลยนะจ๊ะ โอเค
เจ็บไหมอะ
โอ้ยสวยๆ รู้สึกเลยว่าคอลลาเจนกำลังจะงอกเงยบนใบหน้านะคะ
สวยนะคะ
คือคนไข้อะส่วนใหญ่จะบอกว่าเหมือนมีอะไรอะ
อืม
ลงไปในหน้า มีเข็มเข้าไปไหม แต่ความจริงมันคือคลื่น แต่เป็นคลื่นที่มีความเข้มข้นสูง ตามชื่อเขาก็คือ high intensity นะคะ แล้วก็เป็นแบบตัวโฟกัสก็คือลงไปในชั้นผิวที่เราต้องการ อย่างตอนนี้นะคะ หัวที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเป็นหัว dot สี่จุดห้า หัว dot สี่จุดห้า มันก็จะลงไปถึงชั้นที่เรียกว่าชั้น smash ซึ่งจะเป็นชั้นที่มีแบบพวกกลุ่มคอลลาเจนเรียงตัวกันอยู่ ใครที่อยากให้หน้ายกกระชับกรอบหน้ามาหน้าดูไม่ห้อยไม่เหนื่อยนะคะ ก็มายิงด้วยตัว dot สี่จุดห้า ได้
ค่ะ ถ้ามาที่ BabyFace Clinic นะคะ คุณหมอก็จะดีไซน์การใช้ hifu นะคะ ให้ตรงกับปัญหา เพราะว่าแต่ละคนนะคะ มีปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวหัว hifu ที่ใช้จำนวน dot ที่ใช้เทคนิคการยิงนะคะ ก็ต้องเฉพาะตัวแล้วก็ดีไซน์เฉพาะคนไข้แต่ละบุคคลนะคะ
ทุกๆช็อตของที่นี่นะคะ คือใช้ตามจริง แล้วคือทุกช็อตเราก็คือซื้อโดยตรงจากบริษัทนะคะ ก็คือจะเป็นช็อตที่ adequate แล้วก็ให้ความเห็นผลที่ชัดเจน ทำไปก็คือรอเตรียมหน้ายกสะพรึงใน หนึ่ง เดือนนะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นหัว linear จ้า หัวนี้ก็จะเป็น Macro Focus Ultrasound นะคะ ก็จะเน้นพลังงานแบบ bulk heating นะคะ ก็จะช่วยกำจัดพวกแบบ fat ใหญ่ๆนะคะ นอกเหนือจากเครื่อง Beyond hifu จะช่วยยกกระชับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องการกำจัดไขมันส่วนเกินที่ไม่ถูกใจนะคะ ให้ออกไป หัวนี้สบายๆเลยค่ะทุกคน พี่หมอแบบชิลมาก พี่หมอมีเทคนิคการยิงยังไงให้คนไข้สวยคะ
เราก็ต้องวิเคราะห์หน้าคนไข้นะคะ บางคนมีเนื้อแก้มเยอะไขมันเยอะ เราก็ต้องเน้นในการยิงหัวที่กำจัดไขมัน บางคนมีความหย่อนคล้อยเยอะ เราก็ต้องใช้หัวที่เน้นเรื่องการ lifting ยกกระชับค่ะ
กว่าจะพูดมาได้แบบนี้นี่ก็ต้องอาศัยประสบการณ์สั่งสม
ใช่ก็คือทำมาเยอะมาก
แล้วแบบมีความสุขไหมแบบเวลาเฮ้ยเจอเคส follow up โหคนไข้สวยขึ้น
โอ้ยความสุขสิ มีความสุขทุกครั้งเจอคนไข้กลับมาแล้วเขาสวยขึ้น มั่นใจขึ้น หลายๆคนก็คือทำหน้าเสร็จ จากที่ไม่มีแฟนเลย มาสามปีทำหน้าเสร็จฉีดฟิลเลอร์ สวยขึ้นสามเดือนมีแฟนนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ
คือจริงๆเราแบบก็รู้สึกว่าตั้งแต่เราฉีดหน้ามาเราก็มีความสุขกับหน้าตัวเองขึ้นเนอะเราก็เลยแบบเออเข้าใจเราก็อยากให้คนไข้อ่ะมีความสุขไปกับเราเหมือนกัน
อืม
hifu มันจะเห็นผลทันทีประมาณแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนที่ สองถึงสี่ สัปดาห์ ก็เดี๋ยวเรามาต่อข้างนี้กันเลยนะคะ